ครับ ขับรถเลนมาเห็นตลิ่งพังนะครับ บริเวณ เอ่อนี่ครับปกติจะมีทางนะครับทางตรงนู้น ทางไป อันนี้ก็เรียก ลำเชียงไกรนะครับอันนี้ไปทางบ้านนนหมัน ตอนนี้ผมอยู่บริเวณระหว่างนนหมัน กับบ้านหนองสโนในทาง ครับก็จะไปบ้านไปรามนู่นฝ่ายไปรามนู่น ขวามือคือบ้าน หนองสโนพัฒนาเนาะ อันนี้ก็ ปกติ เอ่อวันนี้วันที่สิบเอ็ดธันวาคมหกสี่ครับช่วงน้ำท่วมประมาณกันยาตุลาหกหกสี่ครับ เอ่อ ปีที่แล้วผมว่าเด็กน้อยเลยเขาค่ายลูกเสือเดินเส้นนี้ครับ เส้นนี้มาปั๊บ ประมาณ ประมาณ มีนากุมภาหกสี่นะครับเขาค่ายลูกเสือ ปีการศึกษาหกสามเนี่ยทางกลับมาเลยครับ ตอนนี้ขาดหมดเลยครับดูเส้นทางขาด ปกติจะมาทางนี้ วืบจะมาเนี่ยดูนะครับ ครับ โอ้ตัวนี้น้ำมัน ที่ว่ามันน้ำมันท่วมเนาะที่น้ำมันไหลหลากมันขึ้นมาถึงไหน กระแทก แทก ลักษณะการ น้ำมาปั๊บ กระแทกตึ้งตรงนี้ครับ นี่ลักษณะที่ ความเร็วความเร็วความแรงของน้ำกระแทกทำให้เกิดพัง ครับ ครับก็ออกไปทางนี้ ครับโอ้ นี่ก็จะเป็นรอยร้าวเตรียมราวราวอีกแล้วครับ ครับเห็นรากไม้ตรงนี้ที่มีตะเวนมีต้นไม้อยู่ ต้นอะไร ต้น ต้นต้นคูณ ยึดเกาะกิ่งไม้ไว้ได้ ครับทำให้ อยู่บ้างอันนี้ก็ต้น ต้นประดู่ต้นพฤกษ์ ก็เกาะต้นไม้ไปได้ แต่ตรงนี้ก็ รอยเบี่ยง น้ำมามันกระแทกตรงนี้ตึ้ง พังครับ นี่เลยเสียหายน้อยหน่อย ครับ โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นนะ ทำไมมาไม่เห็นนะนะก็ยังมีปลาโอ้ปลาครับ ปลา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  นี่ขวดน้ำได้สองขวด ใครมาหาปลาก็ขวดน้ำอย่ามาทิ้งไว้เด้อ บ้านเองจะได้สะอาดตา นะครับ โอ้ตรงนี้ก็ไม้กระแทกตรงนี้ โอ้แตกเป็นรอยนี่ รอยร้าว อาจจะหึ่มๆครับกระแทกมาตรงนี้ โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ครับ ครับ แรงความแรงของน้ำนะ กระแทกตลิ่ง คลองส่งน้ำ ลำชีไก่ นะอันนี้ฝายบ้านบัว นะครับตอนนี้ก็บ้านนนหมัน นนหมันบ้านบัว นะครับ ตำบลโนนสูงครับสวัสดีครับมีคนหาปลาอยู่ครับ